มื้อนี้อากาศดีดี มื้อนี้มาส่งลูกไปโรงเรียน ย่างเอา พู้นบ้านอยู่ทางหลัง ย่างมาได้ประมาณ น่าจะ 800 เมตรได้มั้ง จากนี้ไปถึงโรงเรียนลูกอะ 2 กิโลเขาว่า 2 กิโลเมตร ให้เบิ่งสภาพอากาศมื้อนี้แดดดีมาก อันนั้นดวงอาทิตย์กำลังขึ้น ทางข้างหลังนู่นคือพระจันทร์บนฟ้า นี่รถโรงเรียน รถโรงเรียนนี่เขาฮับตั้งแต่เด็กน้อยที่ว่าบ้านอยู่ไกล นี่เขาก็ไปฮับเด็กน้อยบ้านอยู่ไกลได้ขึ้นรถมา บ้านอยู่ใกล้ในรัศมีแค่ 2 กิโล ก็เดินเอา ก็ย่างเอา อันนี้สภาพอากาศ อันนี้บ้านคนในหมู่บ้าน เดินเข้ามาถึงในหมู่บ้าน หม่องที่อยู่นี่คืออยู่นอกหมู่บ้าน ตีง่ายๆ คือจากบ้านเข้าในหมู่บ้านนี่กะตีเป็น 2 กิโล ว่าซั่น ลูกว่า 2 กิโล 2 กับ 2 แต่ทางนี้คิดว่าประมาณกิโลครึ่ง 2 ติ
ไปถาม Google Map
โอ้ ถาม Google Map เขา <laughs> แต่จากอยู่บ้านเฮานั่น จากทางรถไฟไปฮอดวัดนั่นก็ 1 กิโลอะยก อยู่บ้านป้าหวายอะ จากทางรถไฟไปวัด 1 กิโล
2 กิโลอะ
เออ อันนี้ไกลกว่าเด้อเนาะ แม่นบ่ แม่ก็ว่ากิโลครึ่งนะ อยู่ทางนี้รถขับด้านขวา เราก็ต้องเดินด้านซ้ายเพื่อที่จะเดินสวนกับรถ คือกันล่ะ อยู่บ้านเฮาก็ได้ อันนี้บ้านคน นี่ทางขึ้นโนนเด้อนี่ ทางขึ้นโนนโนนโนนคักคัก ได้ถีบจักรยานก็ได้ย่าง ก็ได้หยุดจูงขึ้น เคยถีบจักรยานแล้ว ได้หยุดหลายจุดมาก เพราะว่ามันขึ้นเนินสูง มันก็ถีบบ่ขึ้น ก็ต้องได้หยุดจูงเอา บอกให้ลูกเอาจักรยานมาก็บ่เอามา อากาศดี ที่นี่ Sweden นะคะ ลองซูมทางไกลเบิ่ง นี่บ้านฉัน ในหมู่บ้านฉัน อันนี้อยู่ติดถนนใหญ่ หมู่บ้านนี้อยู่ติดถนนใหญ่สายหลักของเมือง เส้น E22 เส้น E22 จากนี่ลงไปถึงสโกเน เส้นจากในเมืองนอร์ชอปิงถึงสต็อกโฮล์ม ไปเปลี่ยนเส้นทางอยู่นอร์ชอปิง ไปสต็อกโฮล์ม หรือจะไปเยินเชอปิง ไปเยเตบอย คือไปทางพุ้น ทางนี้ไปทางใต้คือไปทางสโกเน บ้านคน หมู่บ้าน Ringarum เบิ่งบ้านเขา แล้วแต่ผู้ใดสิสร้างให้มันเป็นแบบใด ลักษณะแบบใด แต่บ้านทางน้อยที่อยู่น่ะเป็นบ้านไม้ บ้านไม้ทั้งหลัง อิหยังอยู่ เตะขี้ตม <laughs> ย่างมื้อวานแล้วล่ะครั้งหนึ่ง แต่ว่าเละกว่านี้ ไคแน่มื้อวานฝนบ่ตก มื้อนี้มันก็เลยบ่เปียกปานใด อันนี้เขาก็ไถ พอไถเขาก็สิปลูกหญ้าลงหญ้าใหม่อีก หรือว่าจะลง ข้าวสาลี อ๋อ เขาจะลงข้าวสาลี อยู่นี่เขาลงข้ามฤดูเลยเด้ ลงไว้ตั้งแต่ตอนนี้ แล้วมันก็ไปเกิดอีกเทื่อตอนพู้น ยามฤดูใบไม้กำลังจะผลิ ข้าวเขาก็จะเกิดนะ หม่องนี้ เขาจะลงข้าวสาลีไว้ แล้วมันก็จะเกิดตอนหน้าฤดูใบไม้ผลิ อะไร เห็ด แต่เดี๋ยวนี้บ่ได้เข้าป่าจักเทื่อ บ่ได้เบิ่งเห็ดจักเทื่อย่าง 2 กิโล ออกกำลังกายทุกเช้า อันนี้เป็นย่างเป็นมื้อที่สองแล้ว มื้อนี้เห็นอากาศดีดอกว่าเลยถ่าย บ้านหลังข้างหน้าเขากำลังซ่อมแซมหลังคาบ้าน ไว้ต้อนรับหน้าหนาว คนอยู่ทางไหน ต่างคน ไปโรงเรียน มีทางแยก เป็นทางเข้าไปในหน้าบ้านเขา ฮะ ยังเกาะ เอาแอปเปิล เออ แอปเปิลยังมีอยู่ ยังไม่ร่วงนะ เห็นไหม ใบมันหล่นหมดแล้ว แต่หน่วยมันยังอยู่คือเก่า ฮะ อ๋อ ไม้มันเลยมาถืกคนเลยแต่ ใกล้ฮอดโรงเรียนแล้วยก <laughs> อีกหน่อยหนึ่ง อีกหน่อยหนึ่ง ข้ามถนนไปนี่กะย่างไปอีกหน่อยหนึ่งก็ถึงโรงเรียนหยกแล้ว
53 แล้วเนี่ย เร็วๆ
53 แล้ว จะ 8 โมงอะ 7 โมง 53 7 โมง 53 แล้ว อยู่นี่โรงเรียนเขาเข้า 8 โมง 8 โมง 10 นาที ตะกี้ยามอัน พาลูกมาโรงเรียนติออกจากบ้าน 8 โมงตลอด <laughs> นี่ ตรงนี้จะเป็นป้ายรถเมล์เขาเอิ้นว่า Ringarum Centrum ว่าซั่นว่าเขาว่าอยู่นี่ จุดศูนย์กลาง Ringarum มีป้ายรถเมล์อันนี้ทางนี้ขาไปวัดนมัสวีกอัน ทางปุ่นป้ายรถเมล์ปุ่นจะเป็น ขาไปนอเชอปิงไปเซอร์เดเชอปิง หมองข้างหน้านี่จะเป็น lägenhet ทางนี้ เป็น lägenhet หมดคืออพาร์ตเมนต์เป็นอพาร์ตเมนต์ให้คนอยู่
ง่ายก็พัดนี่
ข้างหลังที่ผ่านมาเมื่อกี้สีเหลือง ทางพูนค่ะ นั่นก็อพาร์ตเมนต์ บอกพ่อใหญ่ขายบ้านมาอยู่อพาร์ตเมนต์นำหมู่นี่ยกจังบ่ไกลโรงเรียน <laughs> แต่ก่อนตรงนี้เป็นสถานีรถไฟเขาว่า สมัยตะกี้มีรถไฟพร้อมเด้นี่ย่างไปตรงนั้นมีรางรถไฟ แต่เขายกเลิก แต่เขายกเลิก เพราะคน บ่ค่อยขึ้นรถไฟมาอันเดโยกมีหมู่ถีบจักรยานเจ้าของก็บ่ถีบมาพร้อมเขา ไหนเขาก็อยู่บ้านหลังบ้านเธอนั่น เขาก็ถีบจักรยานมาทุกวัน
แล้วแม่โม่หนูหนูถึงนะ
<laughs> พุ่นน่ะเขาถีบลัดยั่วยายคราวเดียว ของย่างหยุดเทินหยุดถึงอยู่นี่บ่ฮอดจักเที่ย <laughs> นี่สภาพบ้านคน อันนี้จะเป็นบ้านพักคนชรานะคะ ข้างหลังนั่นมองไปนั่นจะเป็นโบสถ์ อันนั้นเป็นโรงเรียนลูกอยู่เทิงๆขึ้นไปนะเป็นโรงเรียนลูก เนี่ยบ้านพักคนชรานี่จะสีเหลืองอยู่นี่จะมีคนชราอาศัยอยู่นี่เนี่ยในโซนเนี้ย แล้วก็จะมีคนมาดูแล คนแก่ อยู่ตรงนี้
56แล้ว 57ว่ะ มันคือ56
อยากเล่นไว้นำหมู่ฟ้าวแล่นติล่ะ
บัว เขาไป หลอกเขาของอย่างเดียว
หมดเป็นบ้านพักคนชราทั้งหมด
บ่เล่น
นั่นเป็นโรงเรียนลูกทั้งเทิง ทางนี้
เรียนหนูตัว
ใบไม้มันใกล้สิหล่นหมดแล้ว นี่โรงเรียนหยกถึงแล้ว
ยังไม่ถึง หัวเป็นหัวหัว
อยู่นี่ก็นั่นเด้ เด็กน้อยเขามาโรงเรียน นี่บางคนก็ถีบจักรยานบางคนก็ถีบอันรถอันเนี้ยเขาเอิ้นรถอิหยังนะ เขาเอิ้นรถหยังหยกนะ
บ่รู้
รถเด็กน้อยแบบเอาขาถีบถีบมานะ ยามขึ้นโนนเขาขึ้นบ่ได้เห็นบ่เขาก็จูง
รถล้อเดียว รถสองล้อ
รถสองล้อ รถสไลด์ นี่โรงเรียน โรงเรียนวัดติหยกเนี่ยนี่วัดอยู่เนี่ย
บ่แม่นเด้ หนูเป็นเด็กวัด
เอาก็โรงเรียนอยู่ติดวัดเนาะคือเมืองไทยนั่นล่ะ
โรงเรียนวัด
โรงเรียนอยู่ติดวัด
โรงเรียน น้องโรงเรียนวัด
ไป เฮโด นักเรียน ไปแล้ว อันนี้คือโบสถ์ นี่ใบไม้หล่น กองอยู่บนเนินเทินทึก มีโบสถ์ผู้ใดตายเขาก็เอามาฝังจั่งซี้ บางคนเขาก็เผา บางคนเขาก็เผา เผาแล้วเขาก็เอาเถ้ากระดูกไปโปรยอยู่มันจะมีหม้องหนึ่งที่ว่า ให้คนเอาเถ้ากระดูกไปโปรย อยู่ในโบสถ์นี่ล่ะอยู่มุมหนึ่ง อันนี้เป็นหม้องฝังศพ เขาก็จะมีป้ายชื่อกำกับไว้เกิดปีใดตายปีใด ตัวอายุเท่าใด โบสถ์ค่ะ เคยมาแล้วหลายเทื่อแล้วโบสถ์นี่ เคยมาวัน เทศกาลของเขาเคยมาวัน ฝังศพ แม่นเคยมาสองสามเทื่อ เข้าไปในโบสถ์ เหลือแต่บ่ทันมาอีกอย่างหนึ่งคือแต่งงานแน่ สิบ่ได้แต่งดอก เพราะว่าไม่คิดจะแต่งอยู่แล้ว เอาละ ถ้าให้เบิ่ง สภาพ หมู่บ้าน ชมหมู่บ้านที่อยู่นี่ แต่ละคนบ้านแต่ละหลัง เป็นทรงแปลกๆไปแล้วก็บ้านแต่ละหลังจะมีธง ของประเทศเจ้าของชูขึ้น ทุกหลัง นะ น่าสนใจอยู่แอปเปิล แอปเปิลอยู่นี่ ใบหล่นเบิดเหลือแต่หน่วย สภาพอากาศ อยู่ตรงหม่องหั้นก็จะเป็นร้านขายของ ร้านขายอาหาร มีของใช้ เขาเอิ้นอิหยังอะ มาร์เก็ต ซุปเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆ อันนี้จะเป็นรถเมล์ ขาจะไปบ้านหนองสี นี่ มีร้านค้าอยู่นี่ เอาละ